อ้าพี่ปอเคยไหม นี่ก็เกิดมาเนี่ยเห็นไหมพี่ปอ ถ้าบุญเราไม่มีเราก็ไม่ได้มานั่งเรือหาเพิ่นได้ถ้าไม่ตัดสินใจเนี่ยอุตส่าห์นั่งเครื่องมาข้ามน้ำข้ามทะเลมา
ข้างให้เล่น
พี่เข่งเราอยากมา
อืม
เราว่าไปไปไปวัดนี้วัดนี้ อุตส่าห์อธิษฐานว่าไม่ท่วมไม่ท่วมไม่ท่วมกลับมาพอป่านน้ำทะเล
อุตส่าห์ผ่าน้ำท่วมพื้นมา
เออ
เน่าเลยเนาะ ถ้าเกินเจ็ดมื้อนี่เน่า
ไม่เน่าหรอก
บ่ เขานี่ก็เน่าเนาะ
โอ้ย
เราเนี่ยนะครับนี่เป็นหน้าเลยครับ
ข้าวตายหมดแล้วนี่
เออ
เป็นเป็นหน้าปลาเขา
เป็นนาเขาหมดเลยนะนี่
อืม
จุ่มเลยรอปลาเห็นไหมเนี่ยนะเป็นหน้าปลาเขาบดครับแม่นครับ
อืมแม่นบ่แม่นๆอืม โอ้ยมันขึ้นมาสูงเกิน
ขาออกจากวัด
เรียบร้อยเบิดเลย
ออกมาเมื่อ น้องเดียว
อ๋อแน่นอนแน่นอน
ดูดิ
ปลาเขานี่เขากำลังงามที่
แม่นบ่ครับเนาะ
น้ำมากพอดี
มันส่ำสร้างก็โตถึงนานบ่ ส่ำกับไร่เทิงนานบ่
แม่นครับ
เขามันกำลังงามกำลังสิ ออกมันเนาะ หาแก่บ่ตอก ง่วงแม่นบ่
เขากำลังสิมานะ
อา
กำลังตั้งท้องพอดี
อืม
เอารองเท้ามาก็ไม่มีประโยชน์เหมือนพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ เนี่ยจะถึงฝั่งแล้วนี่เห็นไหมอ่าตรงที่เราขึ้นเรือ อัดวิดีโอให้พี่ๆเขาดูก็ได้หรอก นู่นป่าบ้อน
ปลาที่เขาเจ้าเลี้ยงอยู่ริมฝั่งนี่ บ่อนดุบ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 อยู่ พู้นน่ะ
อยากให้ลดเร็วๆจังเลยแต่ว่าเดือดร้อน
ฮะ
ห่วง
อยากให้ลดเนาะ
มีแต่ข้าวปอเสียหายเลย
เออพี่ปอดูดิมีแต่ข้าว
เนาเขาเด้เนี่ยเขาส่ำเนี่ย
น้
ส่ำครับ
ข้าวกำลังออกลูกพอดีเนาะ
กำลังสิมัน
ตั้งท้อง
เด้กำลังมันอันนี้ถอกกระถอก
นี่คอนกรีตเข้าไปในวัดท่านเลยนะนี่
แม่นครับแม่นครับแม่นแม่นครับ
เออ
อืม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ก่อนไปถึงเราพร้อมดึกนะครับ
อืม
เดี๋ยวเขาไปตั้งด้วยกันอ่าลงได้ครับลงได้
โอ้ขอบคุณมากครับที่ใช้บริการ
ไอ้เดี๋ยวค่ อยๆลงค่อยๆลงทีละคน
เออใช่เอาพี่ปอลงก่อน
ค่อยๆเด้อ เดินเบาๆนะ
อ่ะพี่เคงลง